สวัสดีจ้าทุกคน ชื่อน้องอะไรครับ
น้องดีเซลครับ
โอเค คนนี้ล่ะ
น้องฟุตบอล
น้องฟุตบอล วันนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ย
เล่นชิงช้า
ฮะ
ควาย ยาบิน ยาบินที่ในฟ้า
อ๋อ
แต่ว่ามันเป็นลิงทำอย่างนี้ด้วย
ทำแบบนี้ด้วย แต่ว่าซิซิลบอกว่าจะเป็นอะไรนะ
บอก
ซิซิลจะเป็นอะไรนะครับ
บินขึ้นไปฟ้า
โอ้ บินขึ้นไปที่นู่นเลยเหรอ เสียวบนฟ้าเลยเหรอ โอ้
แต่ของพ่อไม่มีจรวด
พ่อไม่มีอะไรนะ
ไม่มีจรวด
อ๋อ ไม่มีจรวด อันนี้ชื่อน้องธีรเทพใช่ไหม
ธีรเทพสุสานิลา
อ๋อ แล้วอันนี้ล่ะชื่ออะไรเสียว
แต่ป้าชื่อเหมือนธีรเทพสุสานิรันดง
อ๋อ คนนี้ล่ะ
บอกว่าดง
โอ้ย ทำไมหล่อจังเลย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไม่พูดแบบนั้น
บ๊ายบาย
ไป เราไปที่นู่นดีกว่า เร็วๆ เด็กๆ ไปเร็วๆ
ไม่ โน นี่ไปลูกควายบ้านดีกว่า
โอ้ย ทุกคน เมื่อเห็นอันนั้นด้วยบอส ไปดูอันนี้ไหม งู งูมาที่ต้นไม้อะ ไปดูดีกว่า
โน
ดู ดู ดูซิเซียวนะบอส โอ้ ไป ไป ไปบอส ไป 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 ไป
อยู่ไหนอะ
งูอยู่นี่
ไหน มองไม่เห็นเลย
โอเค
ไหนไม่เห็นเลย
นี่มาอยู่ที่นี่เลยแล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ย
น่าจะขี้อ้วน
เนี่ยมาอยู่ที่นี่ นู่นน่ะ มาอยู่นู่นน่ะ นั่น นั่น เห็นไหม โอ้ย มันก็ไม่เห็น ไป ไปนู่น กลับไปต่อ กลับไปต่อ
คืองูของปลอมเฉยๆ
เหรอ
ดูแค่คุมไม้เฉยๆ เออ ดูแค่คุมไม้เฉยๆ
เหรอ บ๊ายบายพี่ บ๊ายบายพี่ จะจบแล้ว จะจบคลิปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย ชิบูชู บ๊ายบาย